บทที่ 8 บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā <coughs> tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo มุตติ อานาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริเยยันติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริยาตันติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิอิทัง ทุกขะสมุทโยอริยสัจจังติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิอิทังทุกขะนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเม ภิกขะเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวะกิวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวะหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณะพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจญัญญาสิง ยะโต จะ โข เม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณะพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะ ปะนะเม ทัสสนัง อุทปาทิ อะกุปปา เม วิมุตติ อะยะมัตติมา ชาติ นัตถิ ฐานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขู อามันโต ภะสิตัง อภินันทุง อะมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภัญญะ มาเน อะยัสมะโต โกฏัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเต จะ ภะคะวา จะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัททมนุสสาเวสุง เอตัม ภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวา พราหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พราหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมมหาราชิกา เทวา สัททมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวา สัททมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัททมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัททมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัททมนุสสาเวสุง นิมมานรตินัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัททมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสาวัตตีนัง เทวา สัทธัง สุตวา พรหมกายิกาเทวา สัททมนุสสาเวสุง เอตัม ภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติยังตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวา พราหมเนนะวา เทเวนะ วา มาเรนะวา พราหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรหมโลกา สัทโธ อัพภุคัจฉติ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสี โลกะธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโน จะ โอฬาโร โอภาโส โลเก ปะตุระโหสิ อะติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อะทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโก โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะโต โภ โกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายสมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ ตเววะ นามัง อโหสีติ บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่ 10 ธรรมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหิติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคาลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่ 12 สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต บทที่ 13 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสังเยปวิงสุนราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิโตไมหัง มัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโนจเร สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนิรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสมเตไมหังอาหุงอานันทราหุลา กัสสโปกะมหานามโมอภาสุงวามโสตะเกกะเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโวกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาลากัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปะทิทาสิคุณากโลปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาราเท ติละกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต นิโทรสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเขสุ สันทิตา รัตนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตตะสุตตะกัง ทะชักขัง ปัจฉะโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง คันธะโมระปะริตตัญจะ อัฏฐานาทิยะสุตตะกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิ เสสาปาการะลังสันทิตา ชินานา นาวาวะรังสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัญชัมตุปัททวา อาเสสาวินะยังยันตุ อนันตะชินะเตชะสา วัสสะโตเม สกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัจฉเร ชินะปัญชะระมัชฌัมหิ วิหารันตัง มหิตะเล สทามาเรนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปันทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะราโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิ ชินะปัญชลีติ บทที่ 14 บทสวดพาหุงมหากา พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คีเมขะลัง อุทิตะโฆระสะเสนามารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตะวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะมะพิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตะวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริงคะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวะคิจักกะมัสสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินา ชิตะวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะคัจขะมัตติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโน ชิตะวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตตวานะกัฏฐะมุทะลัง อิวะ คัพภินียา จิจจายะทุฏฐะวัจจะนัง ชะนะกายะมัชเช สันเตนะ โสมะวิธินา ชิตะวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจัง วิหายะ มะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อะติ อันธะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตะวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุทธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเขนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตะวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเขนะ สุทัณฑะหัตถัง ธัมมัง วิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะ วิธินา ชิตะวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจโน ทินะทิเน สะระเต มะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อธิคะเมยยะ นะโร สะปัญโญ มหากรุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวา ปารมี สัพพา ปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคะลัง ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวันทโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสุชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะทะวิโปคะเล อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตันเถ ปะทักขิเน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต บทที่ 15 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภะวันตุปุชิตา โสตถิงกโลนเตทะวิหารมัททะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลมิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชตะชาตา อัฐโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะฏิจจะเต สัมเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สตัง ธัมโม ธัมมัทธารา จะปุคคลาโส สังโฆโหตุสมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหระ รักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปาปุเนยามะ ธัมเมปริยัปปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชชันโตกาเลเทโวภวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตราชังนินจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่ 16 เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขายะ ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปะปาณิโน เอตวาวตา วตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปตัง สัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุทะเทวตาคตา บทที่ 17 สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาต่างๆ เหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญและทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ